สวัสดีครับผมก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็รู้จักกับ callback function กันไปแล้วเนาะในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาสอนเพื่อนๆ promise กันนะครับผมเดี๋ยวผมใส่คอมเมนต์ตรงนี้แป๊บหนึง ครับ โดย promise เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ ใน javascript นะครับ ก็คือ คิดว่าถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหา callback hell นะครับ callback hell นี่ก็คือการที่มี callback เรียก callback แล้วก็เรียก callback ไปเรื่อยๆ หลาย ๆ ชั้นนะครับ ซึ่งทำให้โค้ดเนี่ยอ่านยากมากนะครับผม คราวนี้เนี่ยเราจะมา convert ไอ โค้ดตรงนี้เนี่ยโดยใช้ promise กันนะครับ เดี๋ยวผม สร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า promise function นะครับ แล้วก็ return new promise นะครับ เนี่ย promise เนี่ยก็จะเป็น built-in ที่มาจาก javascript เลยนะครับ โดย promise เนี่ยจะรับค่า callback เข้ามานะครับ ก็คือ resolve แล้วก็ reject นะครับ โดยเราจะเรียก resolve ก็ต่อเมื่อ promise เนี่ยมัน success ก็คือมัน resolve นะครับทำการเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะเรียก reject เนี่ยก็ต่อเมื่อมันมี error หรือว่าทำ process เนี่ยไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม แล้ว เรา จะใช้ set timeout นะครับ เหมือนข้างบนนะครับ แล้วก็จะเรียก resolve เมื่อเวลาผ่านไป 1 วินะครับ เดี๋ยวผมใช้ try catch เนาะ เพราะว่าจะได้โชว์ reject ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเรียก reject นะครับ ก็ต่อเมื่อมัน มี error เกิดขึ้นมานะครับผม นะครับจริงๆนี่คือก็เสร็จแล้วนะ นี่ถ้าเกิดเรามาเช็ค type ของ promise function เนี่ย ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามัน return unknown นะครับ ก็คือไม่รู้ว่า return อะไรนะครับ เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า promise เนี่ย มันเป็น generic นะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัว constructor ของมันเนี่ย เราสามารถผ่าน type เข้ามาได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยไอ้ resolve เนี่ยมันไม่ได้ return อะไรถูกปะเราก็จะใส่เป็น undefined เนาะ โอเคนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย เวลาเราจะเรียกใช้ promise เนี่ยเราก็ใช้ .then นะครับ ก่อนที่จะมี async await เนี่ย เราจะใช้ .then ครับผม ถ้าผมทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ ให้ทายนะครับผม สิ่งที่เกิดก็คือผ่านไป 1 วิ เราจะเห็น undefined นะครับ เพราะว่า result เนี่ย เราไม่ได้ผ่านอะไรเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด เราผ่านค่าอะไรเข้าไปนะครับ สมมุติ resolve ผ่านค่า เป็นปิกาจูนะครับ ครับ แต่เห็นมาอย่างแรกเลยเนี่ย พอเรามี type ปุ๊บเนี่ย typescript มันจะ complain นะครับ ซึ่งดีมากนะครับ มันบอกว่าไอ้ปิกาจูเนี่ยมันเป็น string ถูกปะมันไม่ใช่ undefined นะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนนี่เป็น string ก่อนนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดผม run ใหม่เนี่ย ก็จะเห็นปิกาจูนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้ก่อนเนาะนะครับ จะเห็นปิกาจูเนี่ยเมื่อผ่านไป 1 วินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำให้มัน reject กันบ้างเนาะ อันนี้ผมแค่จะมาโชว์นะครับ ผมจะให้มัน reject เลยนะครับ reject Pikachu นะครับ ก็คือ promise ตัวนี้เนี่ย มันจะไม่ resolve นะครับ มันจะ reject ยังไงก็ reject นะครับ แล้วเรามาลองรันกันนะครับ ถ้าเกิด promise reject เนี่ย แล้วเราไม่ได้ catch error เนี่ย เราจะเห็นตรงนี้ unhandled promise rejection นะครับ ก็คือมันก็จะบ่นว่าเนี่ย ไอ้ promise ตัวนี้เนี่ยมัน reject นะ คุณควรจะ handle มันนะครับ ซึ่งใน promise เนี่ย มันก็จะมี method ที่ชื่อว่า catch นะครับ catch โดย catch เนี่ยจะรับค่าของ error เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ console.log นะครับ error has been thrown แล้วก็ console.log error นะครับ คราวนี้เรามาลองรันกันใหม่นะครับ คราวนี้จะเห็นว่าไอเวลาเรารันปุ๊บเนี่ย เราไม่เจอมันบ่นแล้ว แต่เราจะรันโค้ดตรงนี้แทนนะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆก็คือเวลาเราเรียก promise เนี่ย มันจะมี 2 เคส เราต้อง handle เคสที่มัน success แล้วก็เคสที่มัน fail นะครับผม อันนี้ก็จบไปกับ promise เนาะ แต่ promise เนี่ย เอาจริงๆมันก็ใช้งานง่ายแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอ revert code แป๊บนึง เอาจริงๆเนี่ย มันก็ใช้งานง่ายแล้ว ค่อนข้างจะ happy แล้วนะครับ ก็คือ ความจริงเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆ สามารถ call dot then ได้เรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันเป็น chainable นะครับเนี่ยนะ แต่ promise เนี่ย มันก็มี promise hell ครับ ก็คือเรียก promise ที่มัน return promise แล้วเราก็ dot then promise นั้นๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ อย่างเช่นสมมุติ promise ตัวนี้เนี่ย เราเรียกมันปุ๊บ แล้วมัน return promise อีกตัวหนึ่งนะครับ สมมุตินะ แล้วเราก็ต้องเรียก promise dot then ในนี้อีกนะครับ แล้วนี้ก็เรียก อันนี้ก็ return promise อีกตัวหนึ่งเข้าไปอีก แล้วก็เรียก promise ในนี้ dot then นะครับ จะเห็นว่าถ้าโค้ดคุณเป็นแบบนี้เนี่ย ถามว่ามันก็ยังโอเค แต่ว่ามันอ่านยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราเป็น developer เนี่ย เราต้องการที่จะ improve โค้ดเราตลอดเวลาถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน javascript เนี่ยมันก็เกิด async await ขึ้นมานะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เรามาเดี๋ยวผมใส่ตัวอย่างไว้ก่อนเนาะนะครับ ต่อไปมารู้จักกับ async await กันนะครับ อย่างแรกเนี่ย มันก็จะมีไอเรียกว่าอะไรอะname ที่ชื่อว่า async นะครับ ก็คือเป็น keyword ใน javascript ที่ชื่อว่า async นะครับ โดยเราเนี่ยสามารถสร้าง async function ขึ้นมาได้นะครับ async นะครับ แล้วใน async function เนี่ย คือฟังก์ชันเนี่ยสร้างได้2แบบถูกไหมครับ ก็เป็นใช้ฟังก์ชัน keyword หรือว่าใช้ arrow function นะครับ ในที่นี้ผมขอใช้เป็น arrow function แล้วกันเนาะ จริงๆเนี่ยผมก็ชอบใช้ฟังก์ชัน keyword เนาะ คิดว่ามันอ่านง่ายกว่า แต่ว่าในที่นี้ขอใช้เป็น arrow function แล้วกันนะครับ แล้วก็ใน async function เนี่ยเพื่อนๆสามารถเรียก await ได้นะครับ โดย await เนี่ยจะตามด้วย promise นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียกอันนี้กันนะครับ แล้วผมก็ console.log result นะครับ แล้วก็เรียก main เนาะคราวนี้คิดว่าไอเวลาผมรันโค้ดเนี่ยจะได้อะไรออกมาครับ ก็คือเรามี promise ข้างบนเนี่ย ที่เวลาผ่านไป 1 วิเนี่ย มันจะ resolve ค่า Pikachu ออกมานะครับ และตรงนี้ผมก็เรียก promise ตัวนั้น แล้วก็เรียก await ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็เอาค่าที่ return จาก promise เนี่ยใส่ใน result นะครับ เวลาเรารันปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ Pikachu ออกมาเมื่อเวลาผ่านไป 1 วิถูกปะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าความต่างของ promise แล้วก็ async await เนี่ยมันก็คือเวลาใช้ promise เนี่ยเราต้อง call .then ถูกปะแต่ async await เนี่ยเราสามารถใช้ await operator นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ข้างหน้า promise นะครับ เพื่อรอให้ promise มัน resolve นะครับ ซึ่งทำแบบนี้เนี่ยมันอ่านง่ายกว่าเยอะถูกปะเพราะว่าเราแค่อ่านแค่เป็นลายต่อลายไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับ async await แล้วก็ promise แล้วก็ callback นะครับ เดี๋ยวผมจะสุดท้ายแล้วผมจะมาเปลี่ยนฟังก์ชันตัวนี้นะครับให้ชื่อว่า get timeout นะครับ โดย get timeout เนี่ยเราสามารถผ่าน second เข้าไปได้นะครับ อันนี้ให้มันเป็น return null นะครับ undefined นะครับ แล้วก็เราจะใช้ second เนี่ยตรงนี้ ทำแบบนี้ก็คือง่ายๆก็คือ get timeout เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เวลาเราเรียกมันเนี่ย มันจะ resolve ก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไป second วินาทีนะครับ สมมุติผมทำแบบนี้ เราจะเห็นข้อความนี้เมื่อเวลาผ่านไป 1 วิถูกปะแล้วเราก็จะเห็นข้อความนี้ เมื่อเวลาผ่านไป 6 วินะครับ คราวนี้เรามาลองรันกันเนาะ one second pass นะครับ แล้วก็รออีก 5 วิ เห็นปะก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ความจริงเนี่ยก็สามารถใช้เป็น util function ในโปรเจกต์ของเพื่อนๆได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไป การใช้callback promise แล้วก็ async await นะครับผม ใครอยากให้ผมสอนอะไรตรงไหนเนี่ย สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ อยากรู้พื้นฐานหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ javascript หรือ typescript เนี่ย สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับในแฟนเพจหรือว่าใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับฟังและรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ